ด้วยเจตนารมณ์และปณิธานอันแน่วแน่ของดรพรชัยอรัญญกานนท์ผู้ก่อตั้งวิทยาลัย มีวัตถุประสงค์จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และร่วมแบ่งเบาภาระการจัดการศึกษาของภาครัฐ โดยมุ่งเน้นการพัฒนานักศึกษาให้เป็นบัณฑิตที่ถึงพร้อมด้วยคุณวุฒิคุณภาพและคุณธรรม
ใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอกเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี
บูรณ์ นะครับ วิทยาลัยทองสุขครับ
หัวใจสิ่งที่
นะครับเพื่อให้นักศึกษาใหม่ทุกคนได้ทราบรายละเอียดที่นะครับ บัดนี้นะครับได้เวลาอันสมควรนะครับ
让所有新所有新学生详细了解东硕学院的教的教育资资源，机构提供对对学生有益的的服务。林引擎提示，向全体新学生表示欢迎并提出建议，请向您发出诚挚的邀请。สวัสดีค่ะ
You also have to manage your lifestyle and family, but you still
หัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูง
จิตขอคารวะนักศึกษาทุกคนนะคะ ที่คารวะนักศึกษาทุกคนก็คือนักศึกษาของวิทยาลัยทองสุขเราเนี่ยถ้าเป็นนักศึกษาของเราใน ไทยเนี่ยเราก็จะเป็นผู้ผู้ใหญ่ นะคะแล้วก็จะเป็นนักศึกษาที่อ่อนเยาว์แต่ก็รู้สึกว่า มนุษยสัมพันธ์ดีต่อกันแล้วเข้ากันได้ดีนะคะ วันนี้ที่พูดในภาษาอังกฤษก่อนเพราะว่านอกจากจะเป็น ก็บอกเขาว่าเราได้เห็นหน้าค่าตากันมาแล้วนักศึกษาหลายคนนะคะก็คุ้นเคยกับวิทยาลัยทองสุข
ท่านอธิการบอกโอ้โห บางวันไม่ได้นอนกลางคืนบางทียังโทร
ภัทรไทยเกณิกาสมานวรกุลครับอาจารย์ประจำหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตครับ ดร
เราจะต้องมีการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอน ก่อน ผมเป็นครูครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการตรวจประเมินอะไรเลย และบุคลากรทางการศึกษา อันนี้ก็ให้การรับรองคุณวุฒิของ หลักสูตรวิทยาลัยทองสุข เพราะฉะนั้น
ได้ศึกษาที่ได้ถ่ายทอดที่ได้ฟูมฟัก มันทำให้เราได้มากอะไรไปกว่านั้น
ลืมเลือนจดจำไว้ พระคุณครู สถิตกลางใจ ศิษย์เธอทูลไว้พร้อมทดแทนพระคุณครู
กราบเรียน นายกสภาวิทยาลัยทองสุขประธานในพิธี ดิฉัน นางสาวณไหว้ครู ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นในวันนี้ การจัดพิธีไหว้ครูขึ้นในวันนี้ เป็นกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม ตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อาเจราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้า ขอประนบน้อมสักการ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าใน
อาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้
งานวันครูของ College giving the speech to our students.
Again, uh, greeting everyone. I'd like to pay respect also to the board of director ท่านวิรัตนะคะก็คารวะครูบาอาจารย์ทุกท่าน all the faculty, the teacher, and everyone on this side, and as well as
呃，泰国的人是非常友好的，中泰一家亲。Thank you.
我是刚来的新生，我来自中国，山东。I come from China.
我先翻译แล้วก็你再继续เขาบอกว่าเขาเพิ่ง
在中国
ลูกลูกชายพี่สนใจเยอะนะ
从来没有像。
โอ้ ละเนอ น้องเอ๋ย ลา ลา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  โอ้ น้องเอ๋ยพี่นี้ขอชื่นเชยใจเลยแก้มไก่ จะรักเจ้า ดวงใจ มีค่ายนายนา ลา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 พี่จะรักขวัญเจ้า
เอามาเข้าเป็นขวัญจิต
จะรักดังชีวิต
จะไม่คิดใดเลย
ลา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  ขอจงหายโศก
พ้นภัยหายโรค
ให้มีโชคนะน้องยา จะเอา ได้ยาว ขาวบริสุทธิ์ ลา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 
ขอนไม้ ผูกไว้ที่ข้อมือของเจ้า
ลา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  เหมือนดัง